มีหัวอยู่ก็ปิดไว้ก่อน
บ่แล้วเขาสิยืมได้
อย่าเขายืม
ควายสิยืมได้ <laughs> เอาปะแต่ดอกไม้ได้ลุงน้อยนี่ได้
เขายืมเราได้
เขายืมไป
อย่าเขายืมแล้วจักไผแล้วเฮาก็บ่ฮู้แล้วอย่าเขายืม
ยืม
เขาซื้อเป็นเงินเป็นคำ
เขายืมเขามาส่งเขาอยู่เนาะ
เออมันเอาไปเลยเขายืม
ดีใจ
โดย
มีผู้มาหา
เรื่องเทื่อเฮาน่ะจะเข้ามาอยู่ในลุงเฮาก็อายเจ้าแบบว่าเฮาบ่มีแนวมาฝากมาต้อน
โอ้ยบ่มี
โอ้ย
อาย
ฝากเลยได้จะกะ
คันแนวเข้ามานี่ดีใจนะ
สะเลาะสะโลมก็หมดหลายเติบ
เฮาก็คิดอายว่าโอ้ยอยากเข้าไปหาลุงน้อยอยู่บ่มีของฝากของต้อนก็
โอ้ย
ก็เลยบ่อยากเข้ามาเว้าตรงๆได้อันนี้ความคิดเฮานะ
บ่ได้ โดย
อายได้แบบว่าเฮาบ่มีหยังให้จุมเจ้า
บ่มีก็อย่านะดีใจนะเห็นหน้าก็ดีใจ
แม่นบ่ปะเว้าอีหลีบ่
ดีใจเว้าอีหลีได้
เออ กราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนเนาะว่าอยู่ภายในและก็ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบุญมาบ้านเฮาคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเนาะสาวบุญมามื้อนี้ก็แวะมาหาทางลุงน้อยพี่น้องเอ้ยตั้งแต่เพิ่นซื้อที่ดินดอนตอนหญ้าเนาะทางสาวบุญก็บ่ได้มาแสดงความยินดีนำลุงน้อยจักเทื่อมาตั้งแต่โดนนั่นแหละเนาะสาวบุญก็โดนๆมาเทื่อนึงทางลุงน้อยก็แต่ก่อนก็ทาง พู้นแหละโอ้ต้องมาหอดเฮือนหอดซ่านเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยมามื้อนี้ก็มีครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะฝนตกมื้อเช้านี่เพิ่นน่ะฝนตกแฮงแฮงมื้อนี้พี่มากับลูกชายคือเก่าลูกชายก็บักล่าโอ้ทางลูกชายพี่น้องเอ้ยอ่ะเดี๋ยวสบุญสิขออนุญาตเข้าไปทางเฮือนลุงน้อยซะก่อนเด้ออ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้เด้อขออนุญาตเด้อเข้าทางเฮือนลุงน้อยก่อน ว้าฝนตกใส่ดอกไม้ดอกตอกเรางามแล้วบาดนี้มะเขือมะแข้งว้ายข่อยเห็นต้นมะเขือมีขี้บ้งข่อยย่านเด้เฮาเห็นขี้มันว้าดอกไม้เรางามแท้อันนี้โอ้โตอ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะก่อนอื่นถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อว้าเบี้ยมักพริก งามอหลีนี่ซ้ำสิกินเด้อันนี้เนาะโหทางลุงกับป้าเฮ็ดไปสั่งเด้ว้าผู้ไม้พนักเพิ่น
คนไปดินใหม่
โดยสบายดีเด้อป้ากับลุงยังกินกำลังกินข้าวโอ้ยมาละ
แต่ดินใหม่ลุงน้อยไปแต่เช้าเช้า
นะรบกวนเวลากินข้าวอ่ะกินข้าวกินน้ำซะสัน
เป็นหยังบ่เป็น
โดยอ่ะลุงเพิ่นอ่ะเชิญแซ่บเชิญแซ่บอ่ะเชิญแซ่บ
กินข้าวเช้าแล้วนี่
อ่ะกินข้าวก่อนเดี๋ยวสิเลาะเบิ่งพักเบิ่งอันนี้ท่าทางลุงกินข้าวเนาะป้ากินนะบ่ผู้มักอึเราเครือมันคือสิตายแท้อันนี้ โอ้เบี้ยผักกะเพราบ่นี่ เบี้ยมะเพ็ด
เบี้ยอันนั้นตู้ผักอันหอม
<laughs> โอ้ยจะแม่นเนาะตาเฮาก็ได้ พี่ ป้าเขืออย่านางอันนี้งามแท้พี่ โอ้เบิ่งขออนุญาตเลาะเบิ่งทางนี้ก่อนเด้อ ให้ทางลุงกินข้าวกัน พี่มะเขือแล้วก็ได้ โอ้ทางน้ำกะ อีคักเลย สุดท้ายก็แม่นลุงน้อยเป็นคนได้ทางน้ำพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้ก็ ทางน้ำแม่บุญทวีให้ทางสบุญซื้อให้ทาง น้องน้อยเนาะ น้องน้อยบ่อยู่ก็เลยยกมาให้ลุงน้อยว้าเบิ่งดูหำหาแม่เห็นใบไปสิเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ว้าเฮ้ย เห็นใบมะเขือเห็นเหียนนี่ย่านถ้าได้เฮาลุงเอ้ย เดี๋ยวจะกินแกงเห็ดปวกเด้เห็นผักอีตูงามนี่ แกงเห็ดปวกคือสิแซ่บ เห็นบ่หาม บ่มีเอ้ยมีบ่มีก็แม่นบ่เข้าแล้วข่อยนี่ ข่อยเห็น เบี้ยมะเขือเรามีแต่ ใบเหี่ยนๆ เอากินมันอิ่มแล้วนะลุงเอ้ย
แล้วเลยได้
เอาคืออิ่มไว้แท้
บ่ได้ละ กินข้าวเช้าได้นี่
อ่ะพี่น้องเอ้ย
ขึ้นมาเทิงพี่เด้อ
ขึ้นเทิงเลยบ่กินข้าวอิ่มแล้วบ่ บ่แม่นเห็นเฮามารถยาบ่จัก
อ๋ออิ่มแล้ว
เฮือนซานเราสะอาดสะอาดได้เฮือนครัวเฮือนหยังเราก็ได้ พระคือได้ห่านงามแท้เอามาแต่ทางใดอันนี้
โอ้ยเพิ่นนั้นป้าเพิ่นนั้นบริษัทเราเฮืองเลยเพิ่นเอาออกถิ่มเลยเพิ่นเก่าแก่
ก็เลยเอามาใส่ติ
เลยมาเอามาใช้
พี่มานั่งพี่กว่าเจ้าก็ได้ไปนั่งเพิ่งผู้ลุง มานั่งน้ำกันพี่แล้ว พี่เพิ่นปูนี่นั่นอีก เสียงรถฝนตกแห้งบ่เช้านี่
แห้งเลย
ลงไปด้วยกันแห้งอยู่ติ ทางเฮาน่ะตกเมื่อคืนนี่แห้งแห้ง
โอ้ ฮอดอยู่บ่พ้นชิมบ่ฮอดที่พ้น
โอ้ก็สิฮอดคือกันนั่นแหละเนาะ
ฮอดอยู่บ่พ้นอยู่พ้นชิมบ่อนจะไปนี่บ่ฮอด
เฮาบ่มีบ่
บ่มีแต่บ้านธาตุมาพี่
เอาสร้างว่าแท้
บ่ฮอด
โอ้ยาดอกมื้อนั้นแห้งๆบ้านโพธิ์สิบมื้อน่ะอันที่ใหม่น่ะ
โดย
หายังบ่ได้ไปเห็นจักเทื่อได้ที่ใหม่เจ้า
บ่อนทุ่งอันสีขาวได้บ่ลุงน้อยนะ
โอ้แม่นบ่เจ้าว่าปักไว้
โดยสีขาวของลุงน้อยแหละ
เป็นจะได้เมื่อบ้านโคกมื้อน่ะมื้อวันบ่
โอ้โกยเพิ่นไปทางบัดเชิญลุงน้อยก็เพิ่นเชิญมาฮอดมาถึงกันเลยไปกับลุงแก้ว
ได้เบิ่งตัวเองอยู่บ่เต้นน่ะ
เห็นแล้วไผก็ให้เบิ่งอยู่เบิ่งหมดข้อยก็หัวแล้วข้อยก็
แม่นบ่ ป้าบ่ไปมื้อน่ะไปเต้นใช่กับลุง
บ่ปะเฮือนนี่บ่มีผู้อยู่
บ่ป้าเฮือน
มื้อนั้นน่ะซ่อนไปกับลูกสาวบ่
บ่ขี่รถเก๋งเพิ่นไปได้
โอ
ขี่รถเก๋งรถ้ใหญ่
ไปนำเพิ่น
โดยเพิ่นก็มีบัตรเชิญลุงแก้วนะ เลยไป เพิ่นก็สามดองพุ่นใด มาฮอดพี่ 3 โมง
โดย ม่วนอยู่บ่เจ้า
ม่วนหั้นแหล้ว10 ปีเทื่อหนึ่งพ่อเทื่อหนึ่งลุงน้อยก็ไปตามเพิ่น
เมาบ่มื้อน่ะ
ก็เมาสองคนกับลุงแก้วแหละเพิ่นก็ลูกก็กินน้ำหวานน้ำส้มลุงน้อยก็กินอันนั้นแหละ
ค่ำบ่พากันมามื้อน่ะ
ฮอดพี่ 3 โมง
โอ
จอดบ่นั่นจอดบ่นี่
้เอ้า เจ้ามาก่อนเฮาบ่มื้อน่ะ
จักลุงน้อยก็ออกไปไปเมื่อไปมีสามบ่อนนะลุงน้อยเอ้ยก็เลยมานำเพิ่น
โอ้ซุเจ้าออกก่อนเฮาบ่ซะ3
ลุงน้อยก็ ขี่รถนำเพิ่นไป
โมงเฮาว่าเฮาออกมา3
โดย
โมงได้มื้อน่ะ
แม่นละ
หรือว่าเฮาออก2 โมงครึ่งบ่เฮาก็ลืมเบิ่งโมง
ลืมกันกับผู้ลืมก็บ่ได้บอกเลยออกไปเลยบ่าวจันทละทลาผู้นั้นผู้นี้หั่น
ม่วนติ
ม่วนหั้นแหล้ว
เออเฮาว่าโอ้ยลุงน้อยมาเต้นสลองที่ใหม่แล้วนี่สิแม่นละปลดปล่อยคักบาดนี้
โดย ม่วน
<laughs> คักปานหยังลูกสาวโรงเรียนแล้วมื้อนี้เนาะ
ไปโรงเรียน
โดย
วันจันทร์วันคานวันคาน เเข้าโรงเรียน
ออกไปยังที่ใหม่แต่เช้าแท้
ไปอนามัยปัดกวาด
โอ
ก้นต่อก้นหยังเทื่อเล็กเทื่อน้อยแหละบ่าสาวบุญเอ้ยเมื่อยแล้วก็ยาลุงน้อย
้ เฮาดีใจได้เนาะลุงเนาะ
ดีใจแล้วดีใจนำเพิ่นแล้วหลวงพระเพิ่นซอยพระจองเพิ่นซอย
พระอาจารย์
พระอาจารย์ซอยลุงน้อย
พระอาจารย์
ผู้บุญใจดีก็ บ่าวแสนบ่าวพามีเนาะ
ดีใจนำเด้อดีใจนำเด้อลุงเอ้ยสุดท้ายก็ได้ที่ดินคือหมู่เนาะ
ทีมงานหมดทุกคนนั่นแหละโดยสาธุ โดย
โดย
ก็ดีใจแล้วลุงน้อยก็
ดีใจส่ำใดอะนะ
ดีใจอีหลีหลอนี่แหละ
แบบบ่เคยได้ <laughs> เออป้าเด้ซะดีใจอยู่
บ่เคยได้
ก็ดีใจคือกัน
บ่ เจ้าว่าหายพยาธิเลยบ่จักบัดนี้ บ่ได้เจ็บบ่ในท้องในไส้ก็ได้
หาย บ่
เออ
พออยู่
ดีใจนำเนาะได้ที่ดินดอนตอนหญ้าแล้วบัดนี้ถูกเพิ่นให้เฮาไปมื้อใดเฮาก็ไปได้บัดนี้เนาะ
เพิ่นมาบอกสามเทื่อได้บัดนี้แป้โป้
นี่เจ้าของดินนี่ได้
ลายมือแล้วได้นี่
ให้ไปเลย
เจ้าของดินมาเลยเนี่ยจะให้บอกว่าไปได้ไดก็ว่าฉันว่าบอกไปแล้วสามเทื่อแล้วบัดนี้
บัดนี้ซุมเจ้าสิคิดไปมื้อใดซะบัดนี้ลุง
อ้าว สิบอก จักแล้วแล้วตูบแล้วบุ้งแล้วก็จักไปอยู่แล้วทางน้ำทางในเอาเพิ่น
คิดไว้เลย โอ้
ให้เพิ่นถังน้ำ
พุ่นแหละ
มื้อใดเพิ่นสิไปเจาะน้ำน่ะ
จักบ่าวแสนว่า
โอ
มาบอกแล้วเนาะข่าวดี้ก็
อ๋อๆๆ
ยัง
ตอนนี้มีข่าวดีหยังแหน่เข้ามาลุง
ก็ น้ำแล้วก็เพิ่นให้ถามบ่อนว่า ดึงพื้นดึงไผแล้วยังบ่ฮู้ข้อยว่า
อื
เพิ่นให้บอกบ่าวแสนนั่นเด้สองเบาะสองแนวนี่แหละ
ม แต่ว่าที่แน่ๆน่ะน้ำนี่คือ100%แล้ว
น้ำเพิ่นบอกแล้ว
อืม
เพิ่นมาบอกมื้อซืนมื้อนึง
แต่ว่าข่าวดีแนวอื่นยังบ่ทันมีบ่มีแต่น้ำ
ยังบ่มี
โอ้ ได้ที่ดินแล้วก็ ดีใจนำคือเทื่อเราอยากม้างอันนี้ไปปลูกก็ยังได้เนาะ
โดย
หรือว่าสิปลูกใหม่บ่ไปอยู่หรือว่าสิม้างตัวนี้ไปบ่
หมู่และเพิ่นก็ช่างอยู่เด้เพิ่นมาทีมงานในบ่าวแสนบ่าวต้าบ่าวจิตบ่าวเวท
อื ม
แล้วก็บ่พอมีเข้ามาเทื่อละคนละคนถามมาจากทันจักซี่แล้วเฮ้ย
เออ
ถามแล้วบ่เวทมาหนึ่งก็ถามหน่อยหนึ่ง
เออๆ
เข้ามาก่อนตะปิดก็บ่เชนเลยมาถาม
เออบัดนี้ความรู้สึกลุงได้เป็นจั่งใดซะบัดนี้
บ่คัก รู้สึกก็ ดีใจภูมิใจหั้นแหละ
เออ
บ่เวทก็ถามหน่อยหนึ่งว่าลุงน้อยจะได้บ่บ้านใหม่โยตอบก็จะได้แล้วแล้ว <laughs> แต่ว่า
<laughs> ก็อยากได้หั้นแหล้วมันหั้กอยากเฮ็ดแนวใดเนาะ
โดย แม่นแหละ
ก็ขึ้นอยู่กับ
อันบ่าวแสนก็ถามมาข่าวดีตะปิดอะลุงน้อยจะได้บ่ดิน
อืม อือ
โยตอบว่าจะได้อยู่แหละ พังๆเบิ่งเด้อมื้ออื่นก็มาโลด
อื
ฮะ บ่ทันจักดี
ม อืมๆตั้งตัวจนบ่ทันเลย
ลูกชายก็บ่ รู้จัก <laughs> ตั้งตัวก็บ่ทันมาบัดเดียวโลดแบบเดียวแล้วกับตูบนี่ก็มาบัดเดียวโลดหึบโลด
โอ้ มาบาดเดียวเลยติ
โดย
อืมฮะคันเพิ่นเฮ็ดให้ได้ส่ำนี้ก็ได้เอาแหละเนาะลุงเนาะ
โดยสาธุเพิ่น
พอได้ไปอยู่เนาะ
เฮ็ดตูบเฮ็ดบูก็แล้วแต่เพิ่นบ่เว้าว่าจักซั่นจักซี่
บ่ได้อยากได้ใหญ่
บ่อยากได้ใหญ่ตูบก็อยู่
ส่ำใดก็เอา
ส่ำใดก็เอา
คะแนนไปได้อยู่ที่พู้เจ้า
โดย
คันเป็นไปได้ก็ม้างโจมตัวนี้ไปเบิดนี่แฮ่งคักมันจั่งบ่ได้ปลุกเนาะ
แม่นแล้ว โดย
มันคือมันใกล้หามไปโลดเนาะลุงเนาะ
โดย
<laughs> แบบมันใกล้ส่ำหนองสระว่ากันหากันหามไปเลย
โดย
อันนี้มันไกลเนาะคันไปก็ต้องได้ม้างเนาะ
ม้างแล้วบ่จันว่าม้างอันนั้นอันนี้ก็ซอยได้บอกได้เด้อสิมาซอยเพิ่นว่าบ่จันก็มาได้
<laughs> อื
บ่จันกับบ่บุญ
ม เออเราก็บ่ได้มาเรื่อยดอกโดนๆมาเทื่อหนึ่ง บ่แม่นก็แต่มาเข้าสโลมให้ป้าพู้นบ่เฮามา
แต่ดีเบ้าน้ำเจ้า
แต่พุ่นแหละ
แต่พู้นบ่เฮามาเนาะมาอยู่
แต่พุ่นมาก็
มา
มาเอาผักอีตู่อีตัง <laughs> มาช่วงอันเฮ็ดตูบน้องอันนี้เนาะ
แม่นแล้ว โดย
ก็เฮ็ดเวียกอยู่พู้นก็บ่พอสิได้มา
โดย
โดนๆไปมาเทื่อหนึ่งคันคือว่าอยู่พู้นยังว่าไปพ้ออยู่พู้น
โดย
เมื่อวานนี่เดียวเห็นอยู่ซุมเจ้าเฮาว่าสิเข้าไปแล้วเดียวไปวันนี้บ่เห็นมาเลยพามีบ่ไปเมื่อวานนี่
ไปกับข่อยนี่แหละ
เออเห็นพามียกมือใส่อยู่เฮาอยู่เรือนน้องเมย์เด้เมื่อวานนี้เฮาเดียวเห็นซุมเจ้าอยู่
โดย ไปแทกลักกะและลักโคเท่านั้นเท่านี้21 ลักลุงน้อยน่ะ
เออ อืมๆ
แทก
เอาลักหัวดินบ่โอ้มีมาแล้วบ่
โดย พุ่นละพะมีพายพะมีตัวนี้
โอ้โอ้โอ้
ทั่วตะนางพร้อมได้ลุงน้อยนะ
โธ่มาไวแบบจวดเจียดจวดเจียดตานางอีก
ตะนางพร้อมได้
เด้ตานางมีได้เด้นี่
หาก้อ บ่อันมีกับเพิ่นตัวใหม่
เพิ่นชื่อให้ใหม่
ตัวใหม่อีกว้า
โดย หาก้อเพิ่นดีใจเลย
เพิ่น เฮ็ดใส่คนดุ
สี่ก็
แม่นเพิ่นว่าบ่เฮ็ดอันนั้นเพิ่นยันลุงน้อยอันนั้นอันนี้นะเพิ่นมักปลูกผักปลูกหญ้านะตารางนะลุงน้อยนะ
โดยดีใจนำเนาะลุงเนาะ
โดยสาธุ
คนดุไปอยู่ไสก็
บ่ดุบ่ดุก็ชาวบ้านชาวเมืองหั้นแหละลุงน้อยก็
เฮาว่าเจ้าดุไดเจ้าเบิ่งดูเครื่องปลูกของฝังเจ้านะ
คันเว้า ดุเพิ่นคือว่าอันนั้นโพดเว้า
ก็ดุอยู่ส่ำนี้แหละนี่
ชาวบ้านชาวเมืองหั้นแหละ
เครื่องปลูกของฝังเจ้านี่เห็นบ่หมักพริกหมักเขือ
ปลูกพอได้กิน
ปลูกพอได้กินขายสองงวดแล้วเด้นี่
คันย้ายไปพุ่นน่ะคิดฮอดกกหมักพริกหมักเขือทางนี้มันมีหัวอยู่เนาะ
บ่กลไปนำได้กลเอาไปนำได้
บ่ได้กลนะ
อุ๊ย
สิกลได้
โตมันเป็นหมากแล้วก็มันมีหัวอยู่ก็ปิดไว้ก่อน
บ่แล้วเขาสิยืมได้
เที่ยง
โอ้ยเ
อย่าเขายืม
งูควายสิยืมได้
ขาเอาไปเลย
เอาปะแต่ดอกไม้ได้ลุงน้อยนี่ได้
เขายืมเราได้เขาบ่ได้ผู้เจ้าเลย
เขายืมไป
อย่าเขายืมแล้วจักไผแล้วเฮาก็บ่ฮู้แหละอย่าเขายืม
เออ แม่นั่นแหละยืม
เฮาซื้อเป็นเงินเป็นคำได้
เขายืมเขามาส่งใครอยู่เนาะ
มันเอาไปเลยเขายืม
<laughs> ลุงน้อยก็เว้าตลก
<laughs> อันนั้นแหละอยากจะเขายืมจะพายืมหมูลุงน้อยก็
มักพริกก็ยังกลนได้อยู่
เออมันยังก้นน้อยต้นน้อยอยู่เนาะ
โดยต้นใหญ่เด้หันได้ขอยเอาลงมาแต่ถึงหันเด้
อืมอืมๆเฮาขุดเอาทั้งหากมันเนาะ
ก็ยัง โดย
โดย
ก็ไปได้ โอ้ไปอยู่พุ่นนี่คักแหล้วที่จักแมตที่เจ้านะ
อันยาวนี่23เมตร กว้างนี่ 15กว้างเติบ้เนาะ
อืมโอ โอ้ๆธรรมดาอยู่พุ ธรรมดาธรรมดา
โดย
จักหน่อยก็ได้ไปอยู่พุ่นน่ะแซวๆอยู่บ้านพุ่นซิมพุ่นแหละบัดนี้เนาะ
แม่นแหละ
โดย
อา
แช่ๆอยู่พุ่นแหละ
อืมแซวๆดีแล้ว
ใครอยู่ดอกใกล้ตลาด
สุดท้ายก็ ไปได้เบิดทุกคนเนาะ
โดย
ดีใจนำบัดนี้เราก็ได้
โดย
มีทุกคนมีที่มีทางเป็นทุกคน อืม บัดนี้แด้สิไปปะน้องอัน บัวบัดนี้
<laughs>
ป้าน้องบัวกับป้าและ
เออน้อง
ไป
ไป
บัว
แล้ว
อยู่พุ่นกับปลูกคือเก่าเลย
ไอ้พุ่นก็ปลูกคือเก่าแล้วบ่ปลูกก็บ่ได้กินเนาะ
เออเนาะ บาดผู้ซิมดุอะไรได้อันจะไปเบิ่งแม่เนาะ
ดูได้บ้านโพนสิมเจ้าเบิ่ง
ป๊า นับแต่พักกันเนาะค่อยเบิ่งก็หักค่อยเบิ่ง
เจ้าเห็นบ่ลุงน้อยเฮาเบิ่งน่ะ
เห็นหมดเลยนะเออ
คนบ้านโพนสิมมีแต่เรือนหลังใหญ่ๆเออ
ขนาดคือกันกับบ้านที่เจ้าเออคือกันกับบ้านที่เจ้าเพื่องกับคู่หลังเฮือน
เอามันเผาเอามันเผาไว้กินเด้อปะ
เออ เออ ขอบใจขอบใจ
ขอบมกขอบใจหลายๆ
โดยๆซื้อมันเผานำสาวพล
โดยขอบใจให้สุขให้มันร่ำรวยเจ้าก็เข้มแข็ง
<laughs> โดย
เออ
ดีใจเฮาก็แวะมาว่าสิ
อืม
แวะมามื้อนั้นมื้อนี้อยู่พอสิได้แวะ
แม่น
มื้อวานนี่เข้ามาแล้วก็พอดีเห็นมีผู้ใหญ่ใจดีเนาะมาเยี่ยมก็คนหลายเฮาก็เลย กายเลยเมื่อวานนี่ก็ได้
แม่นหลวงพ่อและมาเยี่ยม
ก็เลยเกรงใจเพิ่นก็เลยบ่อยากเข้าไปรบกวนเพราะว่าเฮาแวะมานี่มันก็สิ4โมงแลงแล้ว
โดย
โดย
ถือว่าโชคลาภเข้ามาพร้อมกัน
โดย
จนตั้งโตบ่ทันได้ลุงน้อยก็ได้เนาะ
แม่นแหละจนเว้าบ่ได้แล้วจนไห้พู้นแหล้วน้อยเออ
จนเว้าบ่ได้เลย
ตันเลย
โอ
ดีใจนั่น้น่ะ
ดีใจแรงจนไห้เลย
ดีใจไห้แล้วลุงน้อยก็ดีใจบ่เคยพบพ้อว่า
โอ้
เพิ่นมา แบบนี้หั้นน่ะลุงน้อยก็ดีใจหลาย
อืม เป็นจั่งใดความรู้สึกเจ้าตอนนี้
รู้สึกนี่ก็ดีใจแล้วก็
อืม
อยากเฮ็ดอยากสร้างทั่วไปหั้นแหละว่านั่นซะ
อื
เออเพื่อลูกเพื่อเต้าเพื่อ
ม อือๆ
ญาติพี่น้องมาเวียกมายามหั้นแหละเออเฮ็ดผักเฮ็ดหญ้าไปคือเก่าแหล้วคันอยู่ดีมีแรงโตหน้าหั้นนะ
อื ม อื
ลุงน้อยก็
มจั่งใดก็ได้เป็นของเราเองอะเนาะ
โดยของน้อยก็ยาของเราเอง
อือ
มีได้บ่อนตายบ่อนอยู่แล้วก็ลุงน้อยก็ดีใจ
ๆใครกว่าเราอยู่ของเพิ่นเพิ่นไล่เราไปมื้อใดก็บ่รู้
แม่น แม่นแล้ว
อืม แต่ว่าเพิ่นมาบอกนี่สามเทื่อแล้ว
สามเทื่อแล้วเพิ่นบ่บอกแล้วเออจะไปเด้อมาเทื่อที่สี่นี่จักสิเฮ็ดจั่งใดแล้วบัด
เธอที่
อ้าวยังบ่ไปอยู่บ่
เขาก็บอกทางอ้อมแล้วเนาะคนผู้ใหญ่เขาบอกเนาะ
บอกเธอที่เช้านี่เป๊ะโป้ละ
เออ โอ้เพิ่นเว้าว่าเปะเปะโป้นี่คือหยังชุมเจ้าสิไปมื้อใดแบบนี้
เป๊ะโป้
บ่
บ่
ให้ตัดไม้บ่ให้ลักดินเพิ่นไปขายบ่ให้จกดินไปขายไม้นี่ก็บ่ให้ตัดนี่แต่เขตพุ่นมาพี่ขึ้น
โอ้ โอ้ๆๆๆ
ไม่ดูไม่ดีไม่ตัด
มาพุ่น เออบ่ให้
โอ
ข้อยเลยบอกว่าไม้พื้นน่ะข้อยมาแต่ปั๊มน้ำมันเด้อ
้ อืมๆ
พุ่นปั๊มน้ำมันเพิ่นก็ให้ข้อยเจ้หั้นนะ
อื
ข้อยก็ไปเฮ็ดเวียกให้เพิ่นเด้
ม
ลุงน้อยเอาแม่พื้นเนี่ยไป
โอ
ก็เลยเอาเพิ่นก็บอกเลขาเพิ่นนั่นแหละ
้ โอ
ก็โตเพิ่นเองก็บ่ได้นั่นดอกเอาไปให้ลุงน้อยลุงน้อยก็เอามาขาย
้ อา เออ
สองเทื่อเลยได้เงินประมาณ150,000เลยมาขายกองพื้นอยู่ในข้างนั่นเด้ เอามาขายโดนใหญ่ละก็ขายให้ชาวอุ70ขายหมดไปดองเลยก็
อืม อืม
<laughs> ตัดอยู่ลุงน้อยก็เฮ็ดข้าวไก่ข้าวเก้งเฮ็ดละครัวบ่ว่าดอกบ่ตัดตัดไม้น้อยหั้นแหละ
อืม มันเป็นไม้น้อยเพิ่นบ่ห้ามดอกคันเพิ่นห้าม
โอ้ยไม้น้อยก็เพิ่นสิได้เด้อดินเพิ่นเด้
เพิ่นว่านั่นบ่
ไม่นอนเพิ่นก็บ่ให้ตัด
สมมุติแต่นักเพิ่นก็สิได้หั้นนะคือของเจ้าหน้าเจ้านี่เอาไม้ติ้วไม้อันนั้นไปตัด
หมู่เจ้าอย่าเอาเด้อยังเอาอยู่ว่าติ
บ่ยาแล้วบ่เอาแล้วบัดนี้ฮู้เลย
อือๆๆๆ
เนาะสะบุญเจ้าก็สิได้อยู่ไม้นาเจ้าแม่นบ่ไม้อันไม้อันนี้
เสียดายแล้วข้อยไปตัดไม้นาข้อยข้อยสิไหม้แล้วแหละ
โอ้ย
แม่น
บาดผู้ที่มันก็เทกบ่ได้เด้ไม้กองไม้กิ่งเขาไม้ได้บัดซิม
แม่น คันสิ คันสิเอาหยังก็ให้ถามเพิ่นเนาะ
คอถามเพิ่น
เราไปอยู่บ้านเพิ่นนี่ไปตีนสั่นมือยาวก็บ่ได้
โอ้ยบ่ได้ เอ้าหัวหน้าหน่วยยังเตาะย่องลุงน้อยว่าลุงน้อยสะอาดไปทางใดก็เราสะอาดอยู่แล้ว
แม่นความเจ้า
น่ะ หัวหน้าหน่วยอยู่นั่นน่ะ
แต่เรามาเบิ่งเราก็ยังว่าเจ้าสะอาด
สะอาดอันบ่ได้ยาวอันนั้นอันนี้นะเฮาเว้าเฮาดอก
สะอาดทุกอย่างเรือนชานบ้านช่อง
อยู่ไสก็เราสะอาดเราว่าสะอาดแบบว่าบ่ได้มือยาวมือสั่นน่ะนะเว้านั่นซะ
อืม
อันนี้ก็ธรรมดาดอกอันนี้
อืม
เฮาเฮ็ดก็จะงามเฮาเองแหล้วเนาะญาติพี่น้องมาแต่เหนือแต่ใต้ก็เพราะว่าโอ้ยตูบน้อยก็เฮือลุงน้อยได้หั่นก็ว่าสิให้สะอาด
แม่น โอ้เข้ามาสะอาดเบิ่งแหน่ประตูเราก็เฮ็ดทางเข้าคัก <laughs> เรือนลุงน้อย
ย่านขี้เข็บมันงอดงูเงี้ยวหั้นแหละ
อื
เฮาบ่มันหกมันเหือเฮาย้านมันอยู่ใกล้ป่าเนาะสะบุญเฮาย้านแบบนั้น
ม อืม
นะก็
ดีใจเนาะดีใจหลายได้พี่โอ้ลูกสาวมาออกมานอนพี่บ่หรือนอนอยู่พุ่นบ่
มาที่เช้าแล้วก็มาเนาะเฮ้ย
อื
มาแล้วเพิ่น
ม
บางทีก็นอนพี่
ขายเครื่องออนไลน์เลยนะอยากได้หยังเจ้าสั่งเด้อ
อ้าวเพิ่นขายพี่ช้างขายออนไลน์
ขายเครื่องออนไลน์เสื้อผ้าสบู่จะแป้งเป็นแป้งบ่
โอ้
จะสั่งแล้วก็
อื
มันโคดออกในโทรศัพท์แล้วก็ส่งให้
ม เราบ่ได้เป็นเพื่อนกับเรา
แม่น
อืม
ได้โลดเพิ่นก็พอได้แก้ไขอัน
เรายัง
ประจำวันไปโรงเรียนนั่นแหละได้10
อื
20,000นี่แหละ5,000
ม
10,000
โดย ยันว่าเอ้าคันสมมุติว่าย้ายไปอยู่ที่ใหม่เด้ซะลูกสาวเด้
ไปแล้วลูกก็ไปหมดแล้วลูกชายก็สิไปหมดแล้วบัดนี้
ไปนำกันว่าติ
ไปหมดแล้ว
อา ไปนำกันเลย เฮ็ด คันเฮ็ดนั่นก็ส่ำนี้ก็อยู่ได้เดะซะเนาะ
โดย
อืมคักได้พี่โอ้โต อืมคักๆเดะเรือนชานเรา ได้ส่ำนี้ไปอยู่มันก็โอเคแล้วเนาะบ่จำเป็นต้องเรือนใหญ่เรือนโตดอก
โดย แม่นแหละ
ที่ละเราก็ ป้าเด้ซะเป็นจั่งใดเจ้าดีใจแรงอยู่บ่
ดีใจแฮงจนเว้าบ่ได้แม่ป้า
เดียวจนเว้าบ่ได้
จนเว้าบ่ได้เว้าบ่ออกเลย ดีใจ
เออแต่กี้เห็นแต่หมู่ไปเบิ่งดินแซวๆติ
โดย
ก็ดีใจนำเขาคือกันไปเบิ่ง
ดีใจนำเขาคือกัน
มื้อใดเด
ก็บ่ได้
เขาได้ก่อน้ก็ดี
สิฮอดมื้อข้อยบ่แหล้วเนาะ
ก็บ่ได้ถามเขาจักเทื่อได้บ่ได้สู้ถาม
เออเคยคิดอยู่บ่ว่าสิได้นำหมู่
บ่ได้ถาม ก็บ่ได้คิดแหละ
ก็บ่ได้คิดปานใดแหล้
อื ม
บ่ได้คิดแหละ
ว
อืม
ก็เพิ่นมา
สิแล้วคันน่ะมันมาฮอดบุญฮอดยอดถึงเพิ่นว่ามันมาเองดอกบ่
โดย
แม่น
จำเป็นต้องว่าไปเว้าจั่งซั้นจั่งซี้เพิ่นให้เองเพิ่นเบิ่งนำหูนำตาใด
โอ้บ่แม่นแหละเออ แม่นเออขอโทษอันสาวบุญนะก็ผิดพลาดอะไรกับลุงน้อยก็
อืม เออ โดยถ้าว่าผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นเห็นนี่เพิ่นเบิ่งในหูดูใน
<laughs> เออ แม่นแหละ
โดย
ตาเพิ่นเองว่า
แม่นแหละ
โอ๊ยข้อยควรสิให้ผู้นี้ตั้งแต่เพิ่นมองเราอยู่
อืม
แต่ว่ามันทันได้ถึงเวลาของเรา
โดย
แม่นแหละ
โดย
มีหยังคือกันเพื่อว่าบุญวาสนาเราสิมาฮอดมันมาเองโลด
เออ
โดย
มันหยังคือกันคือดินเจ้านี่แหละนี่
เออ
เจ้าคิดบ่เจ้าสิได้บัดมันฮอดมื้อมันมาซะแล้วซะแล้วมาเองขึ้นอยู่
บ่คิด โดย
เออ
กับบุญวาสนาของเรา
โดย
เราเฮ็ดดีมันก็ได้ดี
รถจักรกับเพิ่นซอยบ่าวพะมีซอยไปเวียก
ไผซื้อให้ซะรถจักรน่ะ
รถจักร บ่แม่นเพิ่นซอยไปเวียกบ่าวพะมีซอย
รถบ่าวพามี
บ่าวพะมีซอย
รถเบาพามี
โดยเพิ่นซอยให้แล่น
เพิ่นช่อยให้ไปดินนั่นแหละ
ไปดินไปดอน
เพิ่นให้ยืมบ่หรือว่าแนวใด
บ่เพิ่นซอยบ่ยืมก็บ่แม่นยืมนะเพิ่นให้ซอยไปเวียกไปสวนน่ะนะ
เพิ่นช่อยไปดินพุ่นแหละไปซื้อ
เพิ่นซื้อให้หรือว่าแนวใด
บ่ได้ซื้อ
เพิ่นซอยเพิ่นซอย
ฮะ
เพิ่นช่อยบ่มีรถไป
ซอยไปเวียกไปงานที่
โอ้ให้ขี่ท่าแบบนี้
ขี่ถ้า
ไป
บ่
ไปดินนั่นแหละ
เพิ่นซอยก็ว่าแม่นนะเนาะ
อื
เพิ่นซอยไปเวียกไปงานน่ะนะ
ม โอ้เพิ่นให้เอาไปเวียกไปงาน
อืม โดย
เอ้าซอยนี่ก็มีหลายซอยเดะซอยให้เลยบ่หรือว่าให้
เอออันนั้นแหละ
จัก
อันนั้น
ขี่
แล้ว
เฮาก็บ่
ยืม
บ่ฮู้แล้ว
ฮู้จักก็เพิ่นซอยเฮาก็
เพิ่นช่อยแล้วก็ยาแล้ว
บ่ฮู้ว่าให้เลยหยังก็บ่ฮู้
อันนี้น่ะเป็นรถบ่าวพามีบ่
แม่นมูลมั่งเพิ่นแล้วแต่ขายถ่านเพิ่นว่าเพิ่น้ซอยก็สาธุซอยไปเวียกไปงานได้
โอ เพิ่นว่าซอยให้เจ้าไปเวียก
ไปเวียกไปงานขี่
แต่หากยังบ่ได้เว้าว่าให้เลย
ยังบ่ฮู้ตัวนี้น่ะลุงน้อยก็บ่ฮู้เพิ่น
โอ้ อาขี่ไปลุงเอ้ยเติมน้ำมันไปลางเทื่อเราใจดีเราให้เลยก็มีเด้บ่าวพามีเรา
<laughs> โดย
ใจดีเด้บ่าวพามี
โดย
บ่ฮู้จักเพิ่นว่าซอยเลยก็เพิ่นยังบ่เว้า
เรา โอ้
บ่แต่อันนี้เด้ อันดินนี่เขาฮู้เลยแต่เขาฮู้หมดมันนี่ข้อยยังบ่ฮู้จักเขาลุงน้อยได้ดินนั่นแหละ
อืม อือๆ
เจ้าขี้ตู้อ้าว
อือๆ
บ่ฮู้จักข้อยว่า
จนบ่ฮู้ล่ะ
บ่ฮู้เขาฮู้หมด
อื
คนอื่นเขา
แล้ว
ม
ฮู้หมด
อือๆ
เขาข้อยบ่ฮู้
<laughs> ก็ขี้แท้พามีนั่นแหละไปกับบ่าวเท
เออเราก็เบิ่งอยู่ว่าเอ้าไผเด้สิได้ดินนี่ลุงน้อยบ่ลุงบ่แม่นลุงน้อยก็สาวฝนแหล้วเราก็เบิ่งในคลิปนั่นน่ะเราก็เบิ่งอยู่เห็นเขาบ่าวพามีเพิ่นไปเบิ่งดินเด้
เออ นั่นแหละว่ะ โดย
เออเห็นไปเบิ่งดินดอนนี่แหละเราก็เบิ่ง
โดย
ไผก็ถามลุงน้อยบ่ฮู้
เราว่าคันลุงน้อยได้ก็ดีใจนำเราว่า
เออ
โดย
พอเราได้บัดถูกหมู่ย้ายไปเบิดบัดยังแต่สองเฒ่าเลาอยู่หั้นอีตนเลาแล้วเราว่า
โดย
<laughs> สุดท้ายก็ได้อีหลีเนาะ
โดย
อืมมื้อนี้ก็ออกไปก็แต่ดึกออกไปแต่เช้าโพด
ออกแต่6 โมงพุ่นแหล้วตื่นมาบ่ลุงน้อยยันมันแดดแหละมันฮ้อนแดดแต่สายแหละคือเพิ่นเว้าเลยตื่นแต่ดึกได้เวียกหลายตื่นสายได้เวียกกี่น้อยจะว่าโอ้ยติแดดนะหะ
โอ้ แม่น
ไปมาแล้วเด้หะ อืม
ก็ดีแล้วเจ้าคิดตื่นดึกได้เวียกหลายตื่นสายได้เวียกน้อยผู้ลางคนสิคิดว่า
อือ เออ เออค่อย มกโว้ย
ตื่นเช้าพัดได้เฮ็ดเวียกหลายตื่นสายได้เฮ็ดเวียกน้อยตื่นสาย
เออ แดด เออคำว่าแดดก็ว่าแดดเนาะอืม9โมง10โมงเอ้ยแดดน่ะยาได้ว่ะมาแล้วจักเทื่อเออบ่คิดอันนี้ลุงน้อยก็
อ้ายเมื่อยเด้ว่าติ
ไปโลด
อืม
ไปเบิ่งบ่ก็เฮ็ดน่ะ
อือๆ
สะอาดสะอ้างแล้วขุดคน
โอ้ยอยากไปพ้อตอนเจ้าเฮ็ดเด้เนาะ
โย่ มื้อหน้ามื้ออื่นพู้นแหล้วพ่อก็ลุงน้อยขุดต่อแล้วก็จูดสองต่อบัดนี้ได้สองต่อได้ ขุดลึกพี่ได้
โอ้
โตสองโตนะ
คันเฮาบ่ขุดออกฝนตกมันก็โป่งได้
บ่ได้แล้วมันโป่ง
จัน
อันนี้เจ้าดุ
พังเฮือนพังอันนั้นได้เฮ็ดปลุกเฮือนใส่ยังคลำเนาะ เขาว่าคลำเนาะต่อเงินต่อซา
คันตอน้อยก็บ่เป็นหยังคันตอใหญ่อะ
เออตัวน้อยบ่เป็นตัวใหญ่แล้วลื่นนี่แหละ
อืม
ซ้ำนี่แหละนี่เตาก้านี่แหละสองตัว
อื ม
หากต่อยาวเลย
ได้แล้วป้าก็ดีใจได้ได้ผัวดุ
ดีใจ
ภูมิใจบ่ได้ผัวดุแบบนี้
เออเราดุ ภูมิใจอะไร
มันหยังก็ส่วนเมียทุกอย่าง
มีแต่เราชวนหมด
โอ้
หยังก็เฮ็ดหยังมีแต่เรา
หายากได้ผัวแบบนี้นะป้าเอ้ย
โดย มีแต่เราเฮ็ด
เมียสบายอยู่เฮือน
โดย
น้ำในก็น้อยตักไม่ยะไม่เว้าหยังมาก็เฮ็ดโลด
อยู่นี่นี่ใช้น้ำใช้ตอนนี้
นักเทื่อก็ซื้อเอา
พุ่นแหละตลาดโลก
น้ำลุงแก้วตลาดโลก
เออค่าเอาทางข่าวมานี่ซื้อจักเทื่อเลยน้ำ
เทื่อหนึ่งหันได้ใกล้สิหมดแหละ
เออเอาเพิ่นเอาทางให้แล้วเราก็ซื้อใส่เอาเนาะ
ใส่ไป โดย
60,000หนึ่งบ่แม่นบ่
แม่นละ
60,000
ได้โดนบ่สองเฒ่าใส่ค่ะ
โอ้จะเข้าส่งติดซ้ำติดแต่น้อยก็ไปเอาน้ำตลาดโลกเนี่ยมาเสริมกันเด้
อื ม อืมๆเจ้าไปยู่เอาตลาดโลกพู้
ยู่แล้วเทื่อสองล้ออันนั้นก็เอาไว้ใช้เบื่ออันนั้นอันนี้น่ะน้ำแต่มื้อนั้นแหละ
ป๊า อืมไปดอกลุงเอ้ยซื้อมันก็บ่เปลืองบ่ได้เฮามีอยู่สองคนเนาะ
โดย
เฮาประหยัดเอาใครกว่าเฮาสิไปอาบน้ำหนองนี่เพิ่นเฮ็ดให้เฮาแล้วเฮาก็รักษาเอาเนาะ
บ่ได้ไปอาบนะน้ำนองบ่อาบ
มันน้ำมันน้อยอะเนาะมันบ่เป็นตาอาบ
มันคันอาบนะ
อืม
มันมีหอยคันเลย
อือๆๆๆ
อาบบ่ได้
อืม อะดีใจนำเด้อเฮาก็แวะมาถามข่าวถามคราวหั้นแหละก็
เออ
โดย
พุ่นล่ะมีโอกาสพุ่นแหละก็จั่งสิมาใหม่อีกหรือว่าพ้อเจ้าอยู่ที่พุ่นแหละเนาะ
โดย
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 เฮาก็ไปเรื่อยๆเฮาก็ได้ก็สิแวะมาเรื่อยๆว่าอ้าวมาอีกแล้วสบุญนี่บ่ได้ว่ะ
อ้าวบ่เป็นหยังมาก็ดีใจลุงน้อยสิว่า
บ่ได้ว่าแนวใดนะ
<laughs> ดีใจอยู่บ่เห็นเฮามา
ได้ ดีใจ
ดีใจได้เห็น
ก็ได้
หั้นแหล้ว
ที่เจ้ามาดีใจ
บ่ได้อันนั้นแหละเออ
ย้านว่าย้านว่าโอ้ยสบุญมาโดดคือ
บ่
เว้าขอนั่นเพิ่นเนาะคือบ่ได้วิสัง
บ่บ่เคย
บ่
แท้ว่าได้แต่
บ่เคย
เออ
มันเผาสองจุกนี่บ่
คิดบ่เคยเว้า
บ่เคยเว้าไผจักเทื่อได้ลุง
บ่เคยเว้า
บ่
น้อย
บ่
โอ้
ฮู้ได้
เคยเว้า
บ่
บ่เคยคิดอีก
บ่คิดว่าเว้าผู้นั้นผู้นี้
คันมีผู้มาหาก็ดีใจ
โดย
มีผู้มาหามือเปล่าก็อย่าดีใจ
ลางเทื่อเฮาน่ะอยากเข้ามาอยู่เดะลุงเฮาก็อายเจ้าแบบว่าเฮาบ่มีแนวมาฝากมาต้อนได้
โอ้ยบ่มีเพียงก็
โอ้บ่ฝาก
อายเดะ
อย่า
ได้
ลุง
จักก็ซอย
คะแนวเข้ามานี่ดีใจนะ
สะเลาะสะโลมก็หมดหลายเติบ
เฮาก็คิดอายว่าโอ้ยอยากเข้าไปหาลุงน้อยอยู่บ่มีของฝากของต้อน
เออ
โอ้ย
ก็เลยบ่อยากเข้ามาเว้าตรงๆเดะอันนี้ความคิดเฮาน่ะ
บ่ได้เว้านะ โดย
อายเดะแบบว่าเฮาบ่มีหยังให้ซุมเจ้าว่าซี้ซะ
บ่มีก็อย่านะดีใจนะเห็นหน้าก็ดีใจ
แม่นบ่ป้าเว้าอีหลีบ่อันนี้
ดีใจเว้าอีหลีเด้
เอออ้าวบัดนี้เฮากายมาเฮาสิเข้ามาโลดซะคัน
เว้าหมดใจโลดข้อยดีใจ เออ
เข้า
เว้า
ข้อยดีใจเด้
มาแล้วแหละมาเล่นกินน้ำกินน้ำ
ลางเทื่อเฮาเห็นเฮาอยากเข้ามาโอ๊ยอายป้ากับลุงแด่
บ่แม่นเว้าได้เห็น
ล่ะ
แบบ FC หลายคนมานะ
อืม
ก็จนไขประตูพู้นแหละ
เออแบบดีใจเนาะ
แต่ละเทื่อได้ไขประตูปะไว้
อยากให้หมู่แว่มา
อยากให้เพิ่นเข้ามานะ
โอ้
ให้เพิ่นแว่บ่ได้หยังก็อย่า
บ่ได้หยังก็อย่า
โดย ดีใจนะเห็นหน้านะ
ใครอยู่คันเว้าสิเฮาก็สิมาแว่ลุอยู่คันแบบนี้คันเทื่อเฮาก็
ดีใจเด้
อยากแว่มาโอ๊ยย้านเพิ่นคิดบ่มีไปสั่งก็ยังแว่เข้ามาค้านเว้านำก็ย้านหมู่คิดแบบนี้นะเฮาน่ะก็สิบ่อยากแว่นะ
โอ้ บ่ บ่ได้คิดบ่ได้คิด บ่คิดแนวนั้นขอแต่ให้เห็นหน้าดีใจแล้วข้อยน่ะ
โอ้ อาสาขอให้เจ้าหายพยาธิโรคคายไว้เด้อป้าเด้อให้มันแฮง
สาธุ
จั่งใดก็ได้ไปอยู่ที่ใหม่ดอกเนาะ
โดย
ไปเต้าไปโฮมกันอยู่บ้านโพนซิมพู้นแหละ ให้อยู่ดีมีแฮงทั้งป้าทั้งลุงนั่นแหละจะเฮาสิกลับก่อนเด้อ
สาธุ
โดย
โดย
สำบายดีเด้อ
สบายด
สบายีดี
โอเคพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็แวะมาแสดงความยินดีนำลุงน้อยเพิ่นได้ที่ดินดอนตอนหญ้าแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะดีใจนำลุงก็ขอบบุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านเด้อเนาะที่ซื้อดินซื้อดอนตอนหญ้าให้ลุงน้อยก็ดีใจนำลุงสำหรับคลิปนี้สาวบุญก็สิขอตัวลาพาจากไปซะก่อนขอบคุญขอบคุณไปทาง FC ทุกคนที่เบิ่งคลิปและบ่ข้ามโฆษณาเนาะสำหรับคลิปนี้ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้สาวบุญแล้วก็ลุงน้อยแหน่เด้อพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เพราะมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ไปแล้วพ่อแม่พี่น้องสำบายดี